สวัสดีครับ วันนี้เป็นรถ C180 นะครับผม Mercedes-Benz ปี 97 เครื่องเดิมครับ 1,800 cc เกียร์ออโต้ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ใครหาสภาพเดิมๆ สวยๆ ไว้เก็บนี่ เก็บได้เลยครับคันนี้ บอดี้สวยครับ ไม่มีชนหนัก สอนประตูอยู่ครบครับ ภาษีเต็ม เอกสารครบ พร้อมโอน ป้ายทะเบียน 2123เดี๋ยวไปดูภายในครับผม ภายในเดิมสวยไม่มีขาดเลยครับ ไมล์ 270,000 ความร้อนขึ้นปกติ อุณหภูมิขึ้นปกติ เกียร์ปกติ แอร์หนาว รถสมบูรณ์มากครับ ผมไปเชียงใหม่ดอยอินทนนท์ไปวัดไอ้ไข่มาก็ปกติทุกอย่าง ชุดพยาบาล เครื่องนิ่งแน่นปกติ แอร์เย็น เครื่องเสียง CD USB แอร์แบ็กคู่ครับผม กระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ ครบทุกฟังก์ชันคันนี้ ไปดูห้องเครื่องครับผม เพจอยู่ครบครับ สอนประตูอยู่ครบทุกบานฮะ ไอเดิลสปีด รางกระจกไฟฟ้า เปลี่ยนมาหมดแล้วครับผม ใช้งานได้เลยครับคันนี้ ยางปี 19 ครับ บอดี้สวยครับ รถไม่เคยติดแก๊สครับผม ไม่เคยชนหนัก ยางอะไหล่แบตเตอรี่ใหม่ 19 เดือน 6 65 100 แอมป์นะครับผม ข้างหลังไม่มีผุเลยฮะ ถาดแบต กล่องฟิว ยาแนวเดิมหมดครับผม เดี๋ยวไปดูฝากระโปรงห้องเครื่องนะครับ ครับฝากระโปรงห้องเครื่องเดิมครับผม เครื่องแน่น ไม่กินน้ำมันเครื่องเลยครับ 2,000 กว่าโลที่อัพไปเทส เพจเดิม สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบครับผม รถไม่เคยชนเลยพี่ ความร้อนปกติ ผมเพิ่งกลับจากดอยอินทนนท์มาเนี่ย เครื่องดีครับเงียบ ปกติเลย เม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบหมด สีหลังคาซีดๆหน่อยนะครับ ตากแดด พร้อมใช้งานทุกระบบครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับผม ภาษีเต็ม เอกสารครบ พร้อมโอนครับ พร้อมทะเบียนพร้อมเลข สีอีก2จุด ขอบคุณมากครับผม โอ้ บรรยากาศสุดยอดมากเลยครับผม อากาศหนาวเย็นสบาย วันนี้เอารถเก๋งขึ้นมาเลยนะฮะ โดยรอบ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 17 องศา เย็นมาก 17.5 โอ้ ไปกันต่อเลยครับผม อินทนนท์เลี้ยวซ้าย ชื่อเรื่อง อินทนนท์เลี้ยวซ้ายฮะ